คุณผู้ชมครับเช้านี้เราอยู่กับคุณหนึ่งอภิรัตน์นะฮะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากเรื่องกล้องที่ติดรถยนต์ขอต้อนรับคุณหนึ่งอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีคุณหนึ่งครับนี่ ต้องบอกนิดหนึ่งว่าทุกวันนี้บนท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นว่ารถหลายคันเนี่ยมีการติดกล้องด้วย อย่างล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยผมติดมากบนถนนอโศกไม่ทราบว่าคุณผู้ชมที่มาติดหรือเปล่าเราติดใช่ไหมผมติดแบบประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะเช้าวันนี้แล้วไม่รู้ว่าอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่ามันหนักมาก ทีเนี้ยตามท้องถนนทุกแยกเนี่ยทุกวันเนี่ยจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น และบางคนก็ติดกล้องใช่ไหมไว้หน้ารถกลายเป็นเทรนด์มาหลายปีแล้ว
ใช่ครับ
บางคนก็ไม่ติดถามหน่อยว่าอย่างคุณหนึ่งเองเนี่ย เชี่ยวชาญมากตรงนี้ตอนนี้เทรนด์มันไปถึงไหนแล้วครับการติดกล้อง
ก็จริงๆกล้องติดรถยนต์เริ่มฮิตมาหลายปีอย่างที่คุณวู้ดดี้แจ้งเมื่อกี้ครับแต่ว่า
ครับ
เราก็คงต้องติดมันเป็นของจำเป็นดังนั้น
ครับ
ภาพอุบัติเหตุที่เราเห็นทั้งในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าบนโลกออนไลน์ครับมันก็ออกมาจากกล้องติดหน้ารถยนต์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็เป็นหลักฐานที่จะ ช่วยให้เรามี เรื่องที่จะเอาไปยืนยันกับประกันหรือว่าบางทีเราขับรถอยู่แล้วเพื่อนร่วมทางเราเกิดอุบัติเหตุเรายังช่วยเหลือเขาได้ว่าเอ้ยเราอยู่ในเหตุการณ์นะเรามีหลักฐานช่วยให้แจ้ง
อืม อืม ครับ
มันจะบอกได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนผิดคนถูกกันแน่ครับผม
ควรต้องมี
ควรต้องมีครับ
ทีนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านดูนี่หน่อยนะครับดูนี่ฮะ นี่คือกล้อง Dengo
G1 ครับ
G1
ครับ
มันพิเศษยังไง
ก็กล้อง Dengo G1 นะครับจะเป็นกล้องที่มีขนาดกระทัดรัดแล้วก็ฟังก์ชันดี
ครับ
มีคุณภาพครบบันทึกได้ทั้งไฟล์ภาพและเสียง
อืม
คุณภาพระดับ HD 1080p ซึ่งถ้าใครสนใจติดตามอยู่จะรู้ว่า
ครับ
1080p เนี่ยสามารถอ่านได้คมชัดเห็นป้ายทะเบียนรถคันอื่นได้เลย
ครับ บางทีบางกล้องบางตัวไม่สามารถเห็นป้ายทะเบียน
ถูกครับ
แล้วมันก็เป็นปัญหามากคือคุณติดกล้องแล้วปรากฏว่าเมื่อไม่เห็นป้ายทะเบียนปั๊บ
ใช่
clearing ไม่ได้
ใช่ครับประกันจะมีปัญหามากใช่ใช่ครับ
นี่คือปัญหาใหญ่มากนี่คือปัญหา ประกันไม่รับใช่ไหมครับ
ครับคือมันเหมือนมันไม่สามารถจะระบุได้ว่ารถคันไหนครับ
ครับ
ถ้าอย่างสมมติในเคสที่เราถูกชนแล้วหนีกล้องบันทึกได้แต่ในเมื่อมันมองไม่เห็นว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
ตัวอักษรอะไรแล้วเลขอะไรอย่างเงี้ยมันจะเคลมยากแล้วก็เคลียร์ยากด้วย
การที่จะซื้อกล้องกล้องหนึ่งเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญเราต้องดูว่ามีอะไรบ้างฮะ
ก็คุณสมบัติเบื้องต้นก็จะที่ต้องโฟกัสเลยครับคือเรื่องการบันทึกหมุนวนอัตโนมัติเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ยาวๆคือกล้องที่มีระบบหมุนวนอัตโนมัตินะครับมันจะบันทึกไฟล์ซ้ำไฟล์ที่ไม่ได้ถูกล็อกไว้
อ่า ครับ อืม ครับ
เพื่อวนไปเรื่อยๆ memory เนี่ยใส่ไว้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็มคือใช้ยาวเลยแค่
ครับ
สตาร์ทรถเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยติดเลย
ติดเลย และอะไรครับฟังก์ชันที่จำเป็น
ก็ ฟังก์ชันที่สำคัญก็จะเป็นพวกที่สามารถ เปิดไว้เพื่อบันทึกแบบเวลาเราจอดรถติดเครื่องทิ้งไว้เพื่อลงไปเข้าห้องน้ำเพื่ออัดเอาไว้ระหว่างที่เราไม่ได้อยู่รถนะครับ
ครับก็อัดอยู่ด้วย
อัดอยู่ด้วยเพื่อมันเป็น motion sensor ที่จะคอยบันทึกเวลาที่มีอะไรผ่านหน้ารถ
ครับ
อย่างเช่นใครมาด้อมๆมองๆรถเราหรือเปล่าเราบันทึกไว้ได้ แล้วก็พวก การบันทึกแบบความคมชัดอย่างที่เรียนไว้ว่า
ครับ
Full HD 1080p เนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าภาพไม่ชัดเราติดไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์
กล้องที่ว่าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับที่ไหนฮะหมายเลขโทรศัพท์ไหมฮะ021054216 แล้วบอกว่ามีประกันด้วยถูกไหมฮะ
มีครับมี กล้อง Dengo G1 มีบริการหลังการขาย แล้วก็มีการรับประกันตัวสินค้าด้วย
ครับ
อยากจะแนะนำให้ลองใช้ดูครับ
ถือว่าน่าจะเป็นกล้องแรกสำหรับรถของคุณแล้วกันพิเศษขนาดนี้แหม เราต้องแจกหน่อยแล้วครับเช้านี้เราอยากจะมอบนะครับกล้อง Dengo G1 ให้กับคุณผู้ชมทุกคนในห้องส่งเลยครับวันนี้ เขามีความสุขมากนะนี่เช้านี้ โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
ไม่ใช่
กดเลยสิ